สามปีครึ่งครับอ,อ,อ๋อ<ช>อันดับหนึ่งทำนู่นนี่หาวันปปน,นี้วันนี้ควับต่างภาพผนวชของเราแล้วแต่เราจะพยาสามปีครึ่งมาถึงวันนี้เป็นยังไงบ้างคะลูกอ๋อก็ใช้ชีวิตในรั้วมหาลาัยได้มาทั้งหมดประมาณ3ปีครึ่งครับเพราะว่าเรียนเรียนจบ3ปีครึ่งด้วยก็แต่ว่าอาจจะไม่ได้ใช้เวลาในมหาลาัยเยอะขนาดนั้น,นเพราะว่าโควิด โควิดด้วยครับก็แบบทำให้อาจจะไม่ได้ค่อยได้เข้ามอเท่าไหร่แต่ว่าเพื่อนๆก็ยังอยู่ด้วยกันมาจนถึงเรียนจบเลยครับอยู่กันเป็นกลุ่มเป็นก้อนเดียวกันเลยน้อนไปสปีครึ่งนี่เราเรียนจบเกี๋ยนิยุเลยนะอันทำเองเลยนาะเป็นอย่างว่าวจะได้วันอันนี้มาก็โหก็ลําบากเหมือนกันครับเหนื่อยเหมือนกันเพราะว่าช่วงที่ผ่านมาครับถ้าอย่างช่วงปี1กับปี2อเนี่ยอาจจะยังไม่ค่อยได้หนักขนาดนั้นครับก็จะทุ่มไปเรื่องเรียนเต็มเ็มเลยแต่ว่า พอเริ่มปี2ขึ้นปี3แล้วก็ปีสเนี่ยผมเริ่มเริ่มมีเริ่มทํางานแล้วแล้วก็เรียนไปด้วยซึ่งช่วงปี3ปี4เนี่ยถือว่าหนักหนักที่สุดสําหรับใน4ปีแล้วแหละครับแล้วบวกกับเราต้องทํางานด้วยกว่าจะผ่านมาได้ก็ยากเหมือนกันครับตพรานั้นเราโฟกัสยังไงเรื่องการเรียนเพราะว่ามันจะต้องนะเกณฑ์นิยมมันไม่ได้มากันได้ง่ายๆเลยก็พยายามทุ่มเรื่องเรียนให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้แหละครับแต่ว่าในขณะเดียวกันก็ ก็เราจะละเลยเรื่องงานก็ไม่ได้เพราะว่างานก็ไม่ได้มีแค่ผมคนเดียวครับมันเป็นสังคมของการทํางานแล้วครับเราก็ต้องโตขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งที่จะต้องควบคู่ระหว่างการเรียนกับการทํางานไปด้วยให้ได้ครับขอบคุณ <laughs> มันก็ยากก็ยากจริงๆครับแต่ว่าจริงๆผมจะเรียนจบ ไม่ได้เลยถ้าเกิดว่ามีตัวคนเดียวครับจริงๆมีเพื่อนๆคอยช่วยเหลือด้วยเพราะว่าที่ผ่านมาผมมาก็มีงานทุกวันด้วยใช่ไหมครับแล้วก็ต้องเรียนด้วยแต่ว่าด้วยสถานการณ์ที่เราต้องเรียนออนไลน์อันนี้ก็ถือว่าเป็นโชคดีของผมจริงๆที่ทําให้แบบบางทีเราสามารถคุยกับอาจารย์ได้ไงครับอาจารย์คอยผ่อนผันให้ว่าอาจจะไม่ต้องเข้ามาเรียนครบทุกครั้งก็ได้ลาได้ครับอาจารย์เข้าใจว่าเราก็ออกไปทํางานเนาะแต่ว่าที่สําคัญคือเราต้อง มีความรับผิดชอบกับการเรียนแล้วก็เรื่องการทํางานส่งแล้วก็การมาสอบหรือว่าการพรีเซนต์งานต่างๆให้ครบถ้วนให้แบบให้ดีเหมือนในสิบคนอื่นๆครับสาขาที่จะจบคือสาขา,าภาษาภาษาจีนครับภาษาจีนเป็นยังไงบ้างการการเรียนจบคณะนี้ภาษานีนแล้วจะไปต่อยอดอะไรยังไงจริงๆก่อนที่จะเข้าวงการมาช่วงประมาณช่วงเมาหกครับผมคิดไว้แล้วแหละวางแผนว่าตั้งแต่ตอนนั้นเลยแล้วกันครับวางแผนว่าเราอยากจะขอทุนไปเรียนต่อปริญญาตรี ปริญญาตรีที่ประเทศจีนด้วยซ้ำครับรเพราะว่าอยากจะได้ไปใช้ชีวิตที่นู่นแล้วก็ได้ใช้ภาษาทุกๆวนันนะครับแต่ว่าพอเราเริ่มเข้ามาสู่วง,งการบันเทิงเราก็คิดว่างั้นเรียนที่นี่ก็ได้แหละแต่ว่าก็เรียนภาษาจีนที่เราชอบเหมือนเดิมนี่แหละครับล้าก็ทางานแล้วก็เรียนไปด้วยจนตอนที่ผ่านมาก็มีแอบคิดเหมือนกันว่าจริงๆอยากจะเรียนปริญญาโทด้วยครับอยากจะเรียนปริญญาโทต่อที่จีนเหมือนกันแต่พอเราทํางานไปเรื่อยเราก็เรื่องเรียนก็ จริงๆเรียนโทรเรียนเมื่อไหร่ก็ได้เลยครับถึงแ <eterm> ม <oon> ้ว่าเราจะอายุเยอะกว่านี้เราก็ยังไปเรียนได้อยู่งั้นตอนนี้เราทํางานก่อนดีกว่าครับถ้าแต่มาเรื่องปริญญาโทต้องเบรกไว้ก่อนหละช่วงนี้ท้งานก่อนช่วงนี้ก็เบรกไว้ก่อนดีกว่าครับจริงๆก็แอบคิดเหมือนกันนะครับวันหนึ่งถ้าเกิดสมมุติว่าเราสมมุติผมแบบทํางานไปเรื่อยจนรู้สึกว่าโอเคเราอยากเรียนปริญญาโทแล้วเราก็อาจจะไปเรียนก็ได้ครับถ้าเกิดเรียน่บปริญญาโทอยากจบสาขาอะไรไม่มีก็เกี่ยวกับภาษาจีนนี่แหละครับอาจจะ อาจจะเรียนด้านภาษาจีนโดยเฉพาะเลยครับเพราะว่าชอบภาษาจีนทุกนี้รู้สึกว่าอยอดเลยครับเพราะว่าเราเรียนได้หลยภาษาแล้เปนปด้วยรู้สึกว่าได้ใช้ครับได้ใช้เหมือนกันครับอตอนแรกๆคิดว่าอาจจะก็คิดเหมือนกันว่าเราเรียนจบภาษาจีนมาแล้วเรามาทํางานในวงการบันเทิงเราจะได้ใช้สิ่งที่เราเรียนมาหรือเปล่าครับแต่ทุกวันนี้ก็คือได้ใช้ได้ใช้เยอะเหมือน เยอะพอสมควรเลยครับเพราะว่าอ i n t อร์ a n ์ที่เป็นที่ใช้ภาษาจีนก็เยอะมากๆเลยครับพ่อผัวเป็นยัไงบ้างครูฟิลขนาดไหนพ,ไหพ่อแม่คุณพ่อคุณแม่ก็แบบปราบฟื้มภูมิใจมากๆเลยครับพวกพวกท่านมักจะบอกว่าแบบภูมิใจมากๆเลยที่เราเรียนจบแล้ววันนี้เรามีงานทําที่ดีแล้วด้วยครับเขามีของขันอะไรท่านไหนเขาบอกไว้เช้าเลยครับว่าเรามีเยอะแล้วเขาเขาไม่ให้ละกัน เรามีเยอะแล้ว,ลวเขาไม่ต้องให้เขาไม่ต้องให้ก็คงไม่เป็นไรแต่ว่าจริงๆผมก็ไม่ไม่ได้ต้องการของขวัญอะไรจากคุณพ่อคุณแม่หรอกครับแค่แบบได้มีเวลาด้วยการอยู่ที่บ้านอย่างเงี้ยเราก็มีความสุขแล้วครับของขวัญใ้ตัวเองละ่ะคิดบ้างไหมว่าตัวเองอยากได้อะไรชิ้นหนึ่งในชีวิตเรียนจบแล้วเลยของผมหรอครับตอนนี้ก็ยังช่วงนี้ไม่ค่อยได้อยากซื้ออะไรเท่าไหร่ครับมีอย่างหนึ่งที่เก็บเงินอยู่คือซื้อบ้านซื้อบ้านใหม่อยู่ครับ อันนี้ก็อยากเป็นบ้านของตัวเองให้อยู่กับคุณพ่อคุณแม่ด้วยครับใช่ครับบ้านหลังใหม่แฟนคับแฟนคนแจกที่แฟนกับทำให้ทั้งหมดเยอะแยะมากเโอ้เมื่อกี้เดินออกไปดูมาแล้วครับก็แบบเยอะมากๆเลยแฟนๆแบบเหมือนผมมาดีใจมากๆเลยที่วันเนี้ยเป็นวันที่แบบเป็นวันรับปริญญาของผม ก็มีแฟนๆหลายคนเลยที่ไม่เคยเจอผมมาก่อนแล้วก็ได้มาเจอผมวันนี้เป็นครั้งแรกบางคนก็แบบมาจากต่างจังหวัดเลยอย่างเงี้ยเรารู้สึกขอบคุณพวกเขามากๆเลยที่มาถึงที่นี่เลยค่ะแม้ว่าจะไกลาม,ามากๆก็ตามแล้วก็ มีแบบซุ้มดอกไม้เงินมีของขวัญมาให้เยอะแยะมากๆเลยครับก็อยากจะขอบคุณทุกคนเลยแล้วก็คุยอินเตอร์แฟนส์ด้วยครับที่บินมาหาเยอะมากๆเลยเมื่อกี้เดินไปก็มีดแฟนชาวจีนทักทายกันเยอะเลยครับรูไม่มูลค่าที่บ้านหกกซ์พี่บอว่ามูลค่าเกือบห้าล้านสั้งแต่ปีนี้ยังยังไม่รู้มูลค่าเลยู้วก็ก็เยอะโหเยอะเยอะมากๆเลยครับผมจะเก็บเงินนี้แหละเอาไปซื้อบ้าน ก็ขอบคุณทุกคนมากมากเลยครับที่แบบโมีของขวัญวันรับปริญญาวันนี้จริงๆวันรับปริญญาของผมอาจจะมีแค่ครั้งนี้ครั้งเดียวในชีวิตด้วยซ้ำครับใช่ก็ดีใจที่ทุกคนมาคอนเกรติชันส์ในวันนี้ครับหลังจากที่เรื่องการทํางานตอานี้คือจะร้อยเปอร์เซ็นต์เ็มที่แล้วไม่ต้องห่วงเรื่องีแล้วก็จริงๆไม่ต้องห่วงมาสักพักนึงแล้วครับ<ม>เพราะว่าผมจบ3ปีครึ่งด้วยครับจริงๆเหมือนเรียนจบตั้งแต่ช่วงต้นปีแล้วครับแต่ว่าแค่ยังไม่ได้รับปริญญาเท่านั้นเองครับ เฮียล่ะเฮียล่ะตอนนี้ก็เข้าสวยทํางานเต็มตัวแล้วครับแต่ว่ายังเด็กอยู่ครับยังไม่เป็นผู้ใหญ่ได้ไหมหลายคนหลายคน้นว่าเฮียจะให้ของขวัญอะไรผมก็ลุ้นอยู่ครับว่าเฮียจะสรรหาอะไรมาให้ผมเพราะว่าที่ผ่านมาเฮียก็แบบมีอะไรมาเซอร์ไพรส์ตลอดเลยครับก็ไม่รู้ว่าเฮียไปเอาไอเดียที่จะหาของขวัญอันนู้อันนี้ที่มันแบบ คอยเซอร์ไพรส์เราทุกรอบเลยมาได้จากไหนครับเฮียเฮีบอกว่าจะมาครับแต่ก็ไม่ได้ไม่ได้บอกว่าจะมากี่โมงเพราะผมก็ไม่ได้ถามด้วยครับเพราะว่าเผื่อแบบเฮียอาจจะอยากแอบมาหรือเปล่าตอนไหนแล้วก็เลยไม่ถามแล้วการเขาอยากมาตอนไหนก็เดี๋ยวเขาก็มาครับ ก็คิดอยู่ครับว่าวันนี้เขาจะมาไม้ไหนครับเพราะที่ผ่านมาเขาไม่เคยมาแบบปกติเลยเขาต้องมีอะไรตลอดแต่ว่าจริงๆวันนี้ถึงเขามาแบบปกติจะแบบไม่มีอะไรเลยแล้วก็ก็ไม่ไม่ได้อะไรอยู่แล้วครับแค่เขามาเราก็แบบดีใจบุบมาบเลยนะอะไรนะคก่อนหน้านี้ก็แบบเหมือนหลุดออกมาว่าแบบรอะไรอย่างเงี้ยันนี้มีมเาเหมือน ถ้าเรื่องเซอร์ไพรส์ไม่ไม่มีไม่มีหลุดครับแต่ว่าเขาบอกว่าเขาจะมีของขวัญเล็กๆ็กน้อยๆอยให้ครับแต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเล็กเล็กน้อยๆของเฮียจะเล็กน้อยขนาดไหนเล็กน้อยจริงหรือเปล่า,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 ารู้สึกครับรู้สึกว่าของขวัญแต่ละชิ้นที่เฮียให้เฮีย er คิดมาดีมากๆเลยครับแล้วเฮียแบบเลือกที่คิดว่าผมชอบแล้วก็เข้ากับผมจริงๆของขวัญทุกชิ้นที่ผ่านมาเลยครับ รู้ใจก็รู้รู้แหละครับไม่งั้นคงไม่ซื้อของที่ถูกใจผมแบบนี้ทุกชิ้นเลยที่ผ่านมาครับโอเคนะคอเครับขอบคุณครับขอบคุณครับ